ช่วงที่เลิกกับแฟนเราก็ทำงานไปเลี้ยงลูกไปที่เราก็เลยแบบเออขอโทษเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ
เรากลับมาอยู่ด้วยกันไหมเขาบอกว่ามันมันไม่เหมือนเดิมแล้วเขาบล็อกเฟซบล็อกไลน์บล็อกอะไรเงี้ยหมดเลยเข้าใจความรู้สึกที่ลูกคิดถึงเนี่ยเป็นเด็กซึมๆเลยนะตั้งแต่แม่แม่ไม่อยู่
เขาไม่กลับมาดูแลลูกเหรอคะ
เราก็ไม่อยากให้เขาคิดมากมันก็กลายเป็นแบบว่ามันก็หนักไปกว่าเดิมอีก
คือตอนนี้แววตาหนูเศร้ามากเลยนะ รู้ตัวไหมมาค่ะ
ครับ
วันนี้เจอกันพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คือส่วนใหญ่แล้วเวลาที่มีแขกมานั่งคุยอ่ะจะเป็นแขกที่เป็นน้องผู้หญิงเยอะ
ส่วนใหญ่นะคะ
ส่วนใหญ่นะคะ
เวลามีแขกผู้ชายมาเราจะดีใจดีใจ
ใช่ค่ะ เราก็จะต้องถามก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเรามาเจอกันในเพจได้ยังไงอะคะ
ก็ช่วงนั้นทะเลาะกันกับกับแฟนฮะ
ค่ะ
แล้วเครียดไม่รู้ไม่รู้ว่าจะปรึกษาใคร
ค่ะ
เลย search เข้า Facebook
ค่ะ
ว่าปรึกษาปัญหาชีวิตก็เลยเจอเพจของพี่ๆทั้งสองคน
อ๋อ คือ
ใช่
พวกเราเพิ่งรู้
เวลาเรา เวลาเรา search เข้าไปว่าปรึกษาปัญหาชีวิต มันจะมีเพจเราขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอคะเออเราไม่รู้มา
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ก่อนเลยนะเนี่ย
ผมก็เลย
ได้ค่ะ
ทัก inbox เข้ามา
อ๋อ
ใช
ค่ะ
่
ค่ะ
ค่ะ มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตคะ
ก็ช่วงที่เลิกกับแฟนต้องต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนครับว่าช่วงตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาคือผมงานธุรกิจที่บ้านเนี่ยคือมันมัน drop ลงไปเลยมันเลยกลายเป็นว่าช่องทางการหาเงินของเราเนี่ยคือมันน้อยแล้ว
ค่ะ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นแบบเราเราว่างงานมาประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วมันมาประจวบกับที่แฟนเราได้งานประจำพอดี
ค่ะ
มันมันสวนกันพอเขาได้งานประจำปุ๊บเขาก็มีมีรายได้รายได้ก็จะไปอยู่ที่แบบว่าค่าใช้จ่ายจะไปอยู่ที่เขาคนเดียว
อืม ค่ะ ค่ะ
พอมาถึงวันนึงเนี่ยเราก็มามาทะเลาะกัน
อืม
เรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องนั่นเรื่องนี่
ความเครียดที่เกิดขึ้นจากปัญหาการเงิน
ใช่ ใช่
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับเขาก็ว่าเราแบบว่าเราเรารับผิดชอบช่วยอะไรเขาไม่ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่มันมันก็
น้องมีลูกไหมคะ
มีครับมี
มีกี่คนคะ
มีสองคนครับ
สองคน
ใช่คนเล็กจะอยู่ด้วยกันจะจะช่วยกันเลี้ยงอยู่ที่อยู่ที่กรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนคนโตจะอยู่ต่างจังหวัดแม่ยายช่วยเลี้ยงแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือผมยังติดนิสัยก็คือใช้ใช้เงินเหมือนเดิมใช้เงินเหมือนตอนที่ที่หาได้แต่พอเราซื้อซื้อมาแฟนเราถามว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เราก็จะแบบไม่ได้ไม่ได้บอกความจริงเขาว่าเอ้ยอันนี้มันเท่านี้นะเท่านี้นะเราก็จะโกหกเขา
อืม อืม ค่ะ อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าสะสมมันก็มาบวกกับตรงนี้ด้วย
ค่ะ
มันเลยทำให้เขาแบบว่าเขาบอกเขาบอกไม่เหมือนเดิมแล้วความรู้สึก
อืม ในตอนที่เขาบอกเลิกปั๊บหนึ่งสิ่งที่เขาทำต่อจากนั้นคืออะไรคะเขาต้องการจะแยกบ้านแล้วลูกดูแลยังไงเราได้คุยกันถึงจุดนั้นไหมคะ
ตอนนั้นคุยครับคุยแต่ว่าเราเลือกที่จะไปไปปรึกษาทางบ้านเขาเราก็ไปปรึกษาพี่สาวเขาปรึกษาพี่ป้าน้าอาเขาว่าเออแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ
ค่ะ และคำปรึกษาที่ได้คือ
เขาก็บอกเนี่ยเราลองหางานทำดูไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนั้นทำทำงานที่บ้านแล้วแบบมันมันค่ารายได้มันได้น้อยเขาบอกเออถ้าออกมาจากบ้านเผื่อมันจะ
ค่ะ
กระตือรือร้นมากขึ้น เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ๆ
แล้วทีนี้เขาเลยคุยกัน แฟนผมเขาบอกโอเคอะถ้ามาอยู่ข้างนอกแล้วแบบมาช่วยกันทำงานเขาโอเค
ค่ะ
เราก็แบบเก็บข้าวของย้ายออกจากบ้านเลย
ออกจากบ้านเลย
ใช่ออกเลย
อา ไปอยู่ข้างนอก
พ่อใช่พ่อ
แล้วลูกอะคะ
ลูกก็มาด้วย
มาอยู่กับเรา
ใช่ไปอยู่หอ
เออ แอบมีแปลกนิดหนึ่งเนาะ
ใช่
อืม
มันจะแก้ปัญหาได้ยังไงในการที่แบบ
ใช่
อะ งั้นเธอออกไป
ออกไปแล้วกัน
ออกไปอยู่ที่อื่นแล้วกัน
พี่สงสัยนิดหนึ่ง แล้วทำไมถึงต้องให้ลูกมาอยู่กับเรา คือ คือ คือโดย โดยสัญชาตญาณนะ ความเป็นคุณแม่ก่อนเออ
ปกติ
คุณแม่จะต้องห่วงก่อน และถ้า
ค่ะ
ครับ
เกิดบังเอิญว่าอยากให้น้องกระตือรือร้นในการหาเงินมากขึ้น
ครับ
อา ออกไปแยก แยกออกไปก็ได้นะ จะได้กระตือรือร้นมากขึ้น
ครับ
ซึ่งพี่ก็ยังไม่เห็นว่ามันเป็นเหตุเป็นผลตรงไหนอะนะคะ
ครับ
แต่ อ้าว ลูกก็ให้ไปอยู่ด้วย
ครับ
ก็เลยงงไงว่า อ้าว ทำไมแล้วไม่
แล้วงี้น้องทำไงอะคะ
เออ
ทำงานไปเลี้ยงลูกไปอย่าง
เลี้ยงลูกไปอย่างเงี้ย
ใช่ๆๆ
เงี้ยเหรอเป็นผู้ชายด้วยเนี่ยนะ
ทำงานไปเลี้ยงลูกไป เช้า เช้าไปส่งลูกไปเรียนก่อน เราก็ไปขับส่งอาหารเสร็จแล้ว
ค่ะ อืม
ค่ะ
บ่ายเราก็ไปรับกลับมา
ก็พยายามกระตือรือร้นทำทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคิดว่าความรักของเรามันพังเพราะเรื่องเงิน
ใช่ทำๆใช่
เราก็จะพยายามหาเงิน
ใช่ แต่แล้วทีนี้พออยู่ไปมัน มันก็แบบไม่ได้ดีขึ้นอะพี่ เราออกมาอยู่ข้างนอกแล้วมันเหมือนมันไม่ได้ ไม่ ไม่ใช่อย่างที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่ทีแรก กลายเป็นว่าเราคุยกับเขา
อืม
เขาก็แบบเหมือนไม่
ไม่คุย
ไม่คุยกับเราใช่
อืม
เราก็เลยบอก เฮ้ย เราทำ เราทำเพื่อ เพื่ออะไรวะ เรา เราคิดผิดหรือคิดถูก ก็มีเพื่อน ๆ เขาก็เข้ามาคุยบอก เฮ้ย ค่อย ๆ คิด ค่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ย บอกใจเย็น ๆ จนวันหนึ่งพ่อผมเขาโทรมา
ค่ะ
เขาโทรมาเขาก็ร้องไห้ เขาโทรมาเขาบอกว่า "เออ เป็นไงบ้างลูก อยู่ยังไง กินยังไง?" อย่างเงี้ย เขาแบบว่าเขาก็สงสารเราแหละ
ค่ะ
เขาก็ให้ลูกน้องที่บ้านมาขนของ อะไรเงี้ย กลับไปบ้าน
ค่ะ
พอกลับมาทำธุรกิจที่บ้านงานมันก็เยอะขึ้น เหมือนมัน
อืม
เหมือนแบบว่า
ทุกอย่างเริ่มกลับมา
ใช่
อะ
ๆ เหมือนดวงมันเนี่ย
ค่ะ
ทุกอย่างงานมันเยอะขึ้น
ค่ะ
จนตอนนี้รายได้ก็พอได้แล้ว ทีนี้เราก็เลยแบบว่า เออ เนี่ยเรากลับมาอยู่ด้วยกันไหม อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้ตอบตรงนั้นผมมา
อืม
ว่าจะกลับมาหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะเราก็แบบ เราก็พยายามคุยกับเขาแบบ เออ ขอโทษเขา อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ๆ
มันก็ไม่ดีขึ้นเลย เขาก็บอกว่ามัน มันเป็นไปไม่ได้
อืม
เขาบอกว่ามัน มันไม่เหมือนเดิมแล้ว
เขาไม่กลับมาดูแลลูกเหรอคะ?
ก็ ถามว่ามาไหม ก็อย่าง อย่างล่าสุดก็มาบ่าย สาม กลับบ่าย สี่ อย่างเงี้ย มาเข้ามา
ชั่วโมงเดียวอะ
ใช่ เข้ามาเอาของปุ๊บ แล้วก็มาเล่นกับลูก แล้วก็ไป เขาก็ไม่ได้บอกผม
เขาไม่คิดถึงเหรอ อะ อันนี้ไม่ ไม่รู้นะ คือพี่รู้สึกว่า
อืม อันนี้เอาความเป็นแม่
ครับ
เอาในความเป็นแม่ก่อน
ปกติก่อนนะคะ
อา
อะเออเขาไม่คิดถึงเหรอ?
ใช่ ถามว่าเขาคิดถึงไหม เขาคิดถึงนะ ผมว่าเขาคิดถึง เพราะวันนั้นเขาก็มานอนเล่นกับลูก ก็นอนเล่นลูก ก็จากที่แบบว่าเป็นเด็กซึม ๆ เลยนะ ตั้งแต่แม่ แม่ไม่อยู่ อย่างเงี้ย ช่วงเย็น ๆ เขาก็จะแบบ โอ้โฮ เด็กแบบดีใจอะ เจอแม่เขาจะพูดมาก พูด ๆ ๆ แม่ แม่ครับ อย่างงั้นอย่างงี้นะแม่นะ เนี่ยหนูไปโรงเรียนนะ หนูมีเพื่อนชื่อนั้นชื่อนี้นะแม่ แม่นะ หนูมีแฟนแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยเด็ก
อ๋อ เหรอ
ใช่
ตอนนี้อายุเท่าไรแล้วคะตัวเล็ก
ห้าขวบ
ห้าขวบเอง
สี่ขวบใช่
ที่เป็นเสียงที่ได้ยินแวบ ๆเนี่ยคือพา
<chuckles> แว่ว ๆเนี่ยค่ะ
ใช่
พาคุณลูกมาด้วย
วิ่งวิ่งอยู่แถวนี้ <chuckles>
ๆๆ
ค่ะ
ๆ ๆ เขาก็แบบดีใจที่เจอแม่ แม่เขาก็ดีใจได้ ได้อยู่เราก็เลยถามเขาว่า
ค่ะ
เออ เนี่ย บอกเขาเข้าใจความรู้สึกหรือยังที่ ที่ลูกคิดถึงเนี่ย เขาบอกเขาเข้าใจ ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยที่ที่ที่เราบอกที่พี่บอกเนี่ยว่าเออลูกคิดถึงเนี่ยพี่ไม่ได้เอาลูกมาอ้างนะแต่คือจริงๆ
ค่ะ
ใช่
ในความตั้งใจอยากมานั่งคุยกับพี่ๆ อยากจะถามอะไรคะ
ก็ผมอยากจะถามถ้าถ้าเราทำดีให้เขาไปเรื่อยอะไรเงี้ยโอกาสที่เขาจะกลับมายังยังยังจะมีอยู่ไหมพี่
อือฮึ
ซึ่งผมเข้าใจนะใจคนมันตอบยาก
ค่ะ
ค่ะ คือสิ่งที่พี่นั่งฟังน้องมาตลอดอะ สิ่งที่พี่ยังไม่เคยเข้าใจเลยคือ ตกลงไปเพราะอะไรกันแน่ เพราะถ้าบอกว่าไปเพราะเงิน เชื่อปะคะ ถ้าคือจากการที่ฟังคนอื่นมาเยอะอะ พี่ว่าไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียว ยังไม่ต้องไปนับหรอกนะคะ ว่าเขาจะไปต้องไปเจอใครคนใหม่หรือเปล่า แต่อาการหมดใจที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันดูเป็นอาการหมดใจ ซึ่งมันคล้ายๆคำว่าหมดเยื่อใยด้วยซ้ำ พี่ถึงได้พยายามย้ำเสมอว่าเขาไม่คิดถึงลูกเหรอ
ครับ
ความเป็นผู้หญิง ความเป็นครอบครัว
ครับ
บังเอิญ ไม่แน่ขอปัญหาเรื่องการใช้เงิน อาจจะเป็นเส้นฟางเส้นสุดท้ายพอดีที่มันขาดผึง แต่มันเหมือนกับมันมีอะไรอยู่ในระหว่างนั้น เช่น เราต้องยอมรับค่ะ ความรักมีความเคลื่อนตัว ว่าตอนรักก็รักจริงอ่ะ ไอ้ตอนทิ้งนี่ดูใจร้ายเลยอ่ะ
ครับ
คือหายไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะคะพี่ก็เลยถึงพยายามถามไงคะว่ามันมีปัญหาอะไรก่อนหน้านั้นไหม
ใช่ครับ
ทะเลาะกันเรื่องอะไรมาก่อนบ้าง ไม่มีเรื่องปัญหาคนมือที่สาม ไม่มีปัญหาเรื่องของคนอื่น และในคนสองคนดูแลใส่ใจขนาดไหน คือสิ่งเหล่านี้มันอาจจะพอเห็นสัญญาณได้บ้างว่า อ๋อ ในที่สุดแล้ว อันนี้คือความหมดใจที่มาเรื่อยๆแต่พอเป็นเรื่องของเงินอย่างเดียว
ครับ ครับ
นี่ไง น้องได้ทำตามโจทย์แล้ว
ครับ
กระตือรือร้น หางาน หาเงินให้เพิ่มขึ้น แล้วทำไมไอ้ความหรือเยื่อใยต่างๆ ถึงไม่วนกลับมา
นั่น
แล้วยิ่งความเป็นคนที่เป็นคุณแม่ค่ะ โห เห็นลูกคิดถึงขนาดเนี้ย
อืม
เขาจะต้องยิ่งพยายามทุรนทุรายที่จะทำยังไงก็ตามให้ความเป็นครอบครัวกลับมาให้ได้เหมือนเดิม
ใช่เรายอมให้ยอมเขาได้ทุกอย่างทำให้หมดแต่อย่างเดียวที่ไม่ยอมก็คือจะไม่เลิกกันแล้วก็ไม่อยากให้ลูกขาดเพราะเราเราเราเจอแบบแบบนี้มาเยอะแล้วทีนี้มัน
อืม
ลูกมันจะกลายเป็นอีกอีกแบบหนึ่งเลยใช่เด็กไปกลายเป็นเด็กที่ที่มีแบบมีปมด้อยอะไรเงี้ย
อืม คือตอนนี้แววตาหนูเศร้ามากเลยนะ รู้ตัวไหม
ครับครับ
อือฮึ
คือเห็นตั้งแต่ตอนเข้ามานั่งแล้ว
เห็น เห็นเห็นบอกว่ามันมีปัญหาอีกอันเกิดขึ้นด้วยจากการที่เราไปปรึกษาคนรอบ
ค่ะ
ๆ ตัวเขาอะค่ะเป็นยังไงบ้างอะคะ?
ใช่ ก็ไปปรึกษาปรึกไปปรึกษาเพื่อนเขาที่ย้ายมาอยู่หอใช่ไหมครับมันมันค่ามัดจำหอไม่พอ
อืม
ผมก็เลยไปยืมเงินเพื่อนเขามาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกเขานะเดี๋ยวสิ้นเดือนหน้าเดี๋ยวพี่จัดการให้เขาก็ว่าอย่างนี้เราก็โอเคเราก็ไว้ใจเขาเพราะว่าเราก็รู้จักเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
แต่พอวันนึงเขาแบบเหมือนเขาไปทำงานไปไปไปออกงานด้วยกันเงี้ยเขาก็น่าจะคุยกันแหละอยู่ดีๆแฟนผมเขาก็ทักมาถามเรื่องเรื่องเงินว่าเอามาจากไหนอะไรเงี้ยแต่เราโกหกเขาไงตอนนั้นว่าว่าเราว่าเพื่อนเราให้มา
อืม
ไม่ได้ยืมใครมาเพราะตอนนั้นมันมันยังเราของระแหงกันอยู่เราก็ไม่อยากให้เขาคิดมากหรืออะไรเงี้ย
อืม
กลายเป็นว่าเขาก็ว่าเราว่าเออเนี่ยโกหกเขาอีกแล้วอะไรเงี้ยหลอกเขาอย่างนั้นอย่างนี้เราก็บอกเฮ้ยมันมันไม่ได้อยากให้มันเป็นอย่างนี้เราไม่ไม่ได้คิดที่จะหลอกไงแต่เราเราคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยคือเรารับผิดชอบได้เราจะเราจัดการได้คือไม่อยากให้เธอคิดมาก
อืม
ใช่มันก็กลายเป็นแบบว่า
อืม
มันก็หนักไปกว่าเดิมอีก
เออ แต่มุมผู้ชายก็อาจจะมองเรื่องนี้กับผู้หญิงต่างกันมากเลยนะอืม
ใช่ๆ มันกำลังจะบอกว่ามันมีจุดหนึ่งที่เหมือนแบบด้วยความรักอะ
ใช่
ค่ะ
เราก็เหมือนพยายามจะแบบ
ใช่
ปิดนู่นปิดนี่ปิดนั้นแต่สุดท้ายมันกลายเป็นแบบเขามองกลับมามองบอกเฮ้ยทำไมผู้ชายคนนี้โกหกฉันตลอดเวลาอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ๆ ใช่ๆเพราะถ้า
อืม
ถ้าเรื่องมี มีปัญหาเนี่ย ผมจะไม่เคยบอกแฟนผมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายไม่พอ หรืออะไรเงี้ย ผมจะไม่บอกเขาเลย ผมจะบอกเขาแค่ว่า "โอเค หนู หนูทำงานของหนูไป หนูไม่ต้องมา ไม่ต้องมาซีเรียส ไม่ต้องมาเดือดร้อนไอ้เรื่องตรงนี้เลย เดี๋ยวพี่จัดการเอง หนูทำงานของหนูไป"
ค่ะ
แค่นั้น ผมจะบอกเขาแค่นี้จริง ๆ
อืม
ส่วนพวกปัญหาค่าใช้จ่าย อะไรเงี้ย ผมจะ ช่วงที่แบบ ที่ผมหาเงินได้ ผมก็จะรับผิดชอบ รับ รับผิดชอบหมดทุกอย่าง
แต่เห็นบอกว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แต่ไม่ได้แต่งงาน
ใช่ ใช่ ๆ ๆ
คือหมายถึงว่าไม่ได้มีพิธีแต่งงานแต่งงาน
ใช่ครับ
แล้วมันเป็นความใฝ่ฝันของเขาหรือเปล่าคะ
ใช่ ผู้หญิงทุกคนเลยนะผมว่า เขาก็อยากแต่ง
ค่ะ
ผมก็ ตอนนั้นผมก็อยากแต่ง แต่ช่วงนั้นแบบว่าเราคิดว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วไง
อืม
เราก็เลยแบบ เออ มันไม่ต้องก็ได้มั้ง อะไรอย่างเงี้ย
แต่เคยถามเขาไหมคะ
เคย เคยครับ เคย
อืม
เขาบอกเขาก็อยากแต่ง เขาชวนไป เคยชวนผมไปถ่าย Pre-wedding ครั้งหนึ่ง แต่ไม่ได้ไป
แล้วไปไหม
ไม่ได้ไป
ไม่หรอกนี่คือพยายามจะหาเหตุอยู่ว่า เอ๊ะ มันคือจากอะไรได้บ้างอืม
อืม เห็นบอกว่าพยายามจะแบบมีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอะไรครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ ๆก็ตอนนั้นที่ทะเลาะกัน
อันนั้นคือเกิดปัญหาแล้ว
ใช่ เกิดปัญหาแล้ว เราก็แบบ เราก็เตรียมทุกอย่างไว้พร้อมแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือของ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แหวน เอ่อ ไอ ไร ไอ้พวกเนี้ย คือพร้อมแล้วที่เราจะ
ค่ะ
จะแบบว่า เฮ้ย ง้อเขา ก็คือขอ ขอโทษเขา แต่พอดีมันมีเรื่องที่เขารู้เรื่องเงินที่เรายืมมาก่อน มันก็เลยกลายเป็นว่ามันจบ
อืม
จบเลย เขาบล็อกเฟซ บล็อก LINE บล็อกอะไรอย่างเงี้ยหมดเลย เราก็แบบ นั่นแหละ เป็นวันนั้นแหละที่ ที่ผมนอนไม่หลับเลยทั้งคืน ผมก็เลย search มาเจอพวกพี่
อืม ค่ะ
นั่นแหละ
เออ ไม่ว่าที่มาคืออะไร แต่ตอนนี้เหมือนกับที่ไปค่อนข้างชัดเจน คือเหมือนเขาไม่อยากเดินหน้าต่อกับเรา ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตาม
ครับ ครับ
นะคะ คราวนี้อันนึงนะ เข้าใจว่าน้องพยายามจะยื้อให้เขากลับมา แต่พี่อาจจะอยากให้เผื่อใจไปด้วยสองข้างละกัน
ครับ
เผื่อใจทางลบที่สุดก่อน สมมุติว่าถ้าเราไม่สามารถจะเดินหน้าในการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอีก เราต้องเตรียมเผื่อพื้นที่เอาไว้ เพราะแน่นอนค่ะ ตอนนี้ลูกคงอยู่กับเราค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
และที่รู้สึกว่าเราก็คงรักลูกมาก
ครับ
ต่อให้วันนี้เขาบอกว่าเขาจะมารับลูกไปอยู่ด้วยอะ อาถามตรงๆน้องยอมป่ะล่ะ
ไม่ๆ
โอเคเพราะนั้นโจทย์ของเราคืออันนี้
ใช่
ไม่ว่าจะยังไงท้ายที่สุด ฉันอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ได้
ครับ
ไอการพยายามจะง้อนั่นก็คือส่วนหนึ่งน้องก็พยายามง้อไปเรื่อยๆแหละ คือการพยายามง้อคือสิทธิ์ของเรา จะให้อภัยมันไหมคือสิทธิ์ของเขา
ครับ
แต่อยากให้น้องเผื่อใจเหมือนกันว่า ถ้าทุกอย่างไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิด ชีวิตก็ต้องเริ่มใหม่ได้ทุกวันนะ
แต่จริงๆนะคะมุมหนึ่งของเรื่องลูกอะค่ะต้องบอกว่าในสังคมวันนี้มีเด็ก
อืม อืม
ที่ที่อยู่กับคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเยอะมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเด็กเหล่านั้นก็มีจำนวนเยอะมากที่เขาก็มีความสุขกับชีวิตได้หรือเติบโตไปเป็นคนดีหรือเอ่อโตขึ้นไปแล้วก็ก็กลายเป็นแบบคนที่แบบใช้ชีวิตอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยแค่แค่ไม่อยากให้น้องต้องปักใจว่าไม่ได้สิชีวิตนี้ต้องมีพ่อแม่ลูกเท่านั้นเพราะว่า
ครับ
อืม
บางทีไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการยื้อเอาคนที่เขาหมดใจแล้วกลับมา มามาอยู่ด้วยกันแล้วอยู่ด้วยกันแบบไม่มีความสุขอะเราพูดกันอยู่เสมอว่าแล้วลูกมีความสุขจริงหรือเปล่า
อืม
อืม
บางทีลูกอาจจะ
ค่ะ
happy กับการที่คุณแม่มาแล้วก็แบบเออชีวิต happy ดีเนาะแต่พอมาอยู่ด้วยกันจริงๆเป็นพ่อแม่ลูกมันมีบางครอบครัวนะคะที่พ่อกับแม่ก็เอาแต่ทะเลาะกันแล้วลูกก็ไม่มีความสุขอยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะก็ลอง
อืม
ครับ
ลองมองในอีกมุมนึงว่าในที่สุดแล้วไม่ว่าเขาจะกลับมาหรือไม่กลับมาน้องดูแลลูกได้
อืม อืมค่ะ
ครับ
แล้วก็สามารถจะทำให้ลูกเติบโตขึ้นมาอย่างเป็นแบบลูกที่แบบเป็นคนปกติแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ยได้เด็กวันนี้ต้องบอกว่าเขาโตเร็ว
อืม อืม
ใช่โตเร็วใช่เข้าใจ
เข้าใจอะไรเร็ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความเข้าใจบางทีมันอาจจะแค่เพียงว่าแบบโอเคลูกพ่อกับแม่เคยรักกันน่ะ
ครับ
แต่วันนี้เราไม่ได้รักกันแล้วเราไม่ได้อยู่ด้วยกันละแต่เรายังรักลูกอยู่นะ
อืม
ครับ
แม่จะอยู่ตรงไหนก็ตามแม่ก็เป็นแม่ของลูกตลอดชีวิตอะไรเงี้ยบางทีการทำความเข้าใจง่ายๆแค่นี้ค่ะมันอาจจะแก้ปัญหาซับซ้อนในใจเราเด็กไม่ซับซ้อน
อืม
แต่ผู้ใหญ่ซับซ้อนแล้วเราก็คิดไปแล้วเราก็ทุกข์ไป
ใช่ ใช่ ๆ ๆ
นะป่ะเราก็มโนไปว่าเดี๋ยวลูกฉันต้องมีปัญหาตรงนี้แต่ความจริงเด็กอะใสมากเลยเด็กอาจจะต้องการแค่ความจริงแค่นี้เขาแค่
ใช่ครับ
อืม
อยากรู้ความจริงแค่นี้เองก็ได้นะคะ
ครับ
อีกอันหนึ่งที่น้องบอกว่าปรึกษาคนรอบตัวเขาปรึกษาญาติๆเขาแล้วรู้สึกว่าทำไมบางทีเราเพิ่งรู้ตัวว่าทำไมยิ่งปรึกษาเหมือนปัญหามันยิ่งใหญ่โต
อืม
บางทีมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะเพราะเรื่องคนสองคนคนสองคนเท่านั้นที่รู้ว่าเรามีจุดอ่อนจุดแข็งในเรื่องอะไร
ครับ ครับ
บางเรื่องเวลาสมัยก่อนเขาใช้คำว่ามากคนมากความอะจริงๆนะถามคนนี้คนนี้คิดอย่างนึงถามคนนี้คนนี้คิดอย่างนึงคนนี้คิดอย่างนึงเพราะฉะนั้นบางทีการปรึกษาแค่คนหาคนปลอบใจอะแต่ปัญหาคนสองคนต้องแก้และมันอาจจะเป็นบทเรียนเล่มหนึ่งก็ได้นะคะว่าไม่ว่าจะโกหกหรือบอกไม่หมดไม่มีใครรู้สึกดีเวลาที่มารู้ทีหลัง
ครับ
คู่ชีวิตคือต้องช่วยกันคิดทั้งคู่
อืม
เพราะท่านเมื่อไหร่ก็ตามที่คู่ชีวิตคนหนึ่งคิดไปเลยลุยไปอย่างเดียวเลยรับมือปัญหาคนเดียวเลยแก้ปัญหาคนเดียวเลยแต่พออีกฝ่ายมารู้เขาจะเริ่มรู้สึกว่าทำไมในจุดที่ทุกข์ที่สุดฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรือทำไมฉันกลายเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลยในวันที่เขาก็แปลง่ายๆเลยว่าน้องโกหก
อืม
ซึ่งพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้คำว่าน้องโกหกเนี่ยมันเลยทำให้เขาไม่รู้จะเชื่ออะไรกับสิ่งที่น้องพูดในเรื่องต่อไปอ่ะคือถ้าเกิดคนคนนึงถ้าหมดถามว่าหมดใจต่อน้องพี่ว่าก็คงค่อนข้างเต็มที่อ่ะแต่ไอ้การที่หมดใจกับลูกเนี่ยคือเรื่องแปลกประหลาดอย่างที่บอก
ครับ ครับ
ถ้าน้องติดตามพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวมาโดยตลอดน้องจะเห็นว่าผู้หญิงหลายคนที่นั่งตรงเนี้ยทุรนทุรายแทบตายที่จะต้องมีลูกอยู่ใกล้ๆทนทรมานให้คนที่เป็นสามีทำร้ายแทบตายแต่ต้องทนอยู่เพื่อจะได้มีลูกอยู่ด้วย
ใช่ ๆ ผมก็ดูจริงใช่
ใช่ปะเห็นป่ะว่ามันก็มันมันดูต่างอ่ะ
เออมันกลับกันนะ
การกลับกันเพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่พี่ฉอดบอกค่ะว่าถ้าวันนี้แม่ไม่ได้กอดลูกแน่นๆเราต้องกอดลูกให้แน่นเป็นหลายๆเท่าเพราะที่สุดแล้วเขาเกิดจากความรักและเรากำลังจะเลี้ยงให้เขาเติบโตด้วยความรัก
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าครอบครัวของเรามีลูกมีคุณพ่อที่กอดกันอย่างแน่นแล้วแม่เขาจะมาบ้างไม่มาบ้างไม่เป็นไร
ครับ
ที่สุดแล้วเราจะสร้างครอบครัวด้วยแข็งแกร่งด้วยมือของคุณพ่อ
ครับ
คนเดียวก็ได้ถ้าบังเอิญว่าคุณแม่ก็ดูไม่ค่อยใส่ใจดูแลนะคะถ้าบังเอิญว่าโตๆไปลูกได้ดูคุณพ่อนั่งอยู่ตรงนี้อยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างคะ
ครับ ก็ เนี่ย ก็อยากจะบอกครับว่า ร ว่าพ่อรักลูกที่สุด รัก รักจริง ๆ เพราะว่าเรา ทำให้เขาได้ทุกอย่างอะ
อืม
ใช่ครับอยากได้เรา
ค่ะ
เรา เพราะว่าตอนเด็ก ๆ ผม ที่บ้านไม่ ไม่ได้มีฐานะ ก็คือแบบยากจน มันเป็นปมของเราด้วยที่แบบว่าเราอยากจะได้อันนั้นอันนี้ พ่อ พ่อกับแม่เรา ก็คือมัน มันจำกัดในเรื่องของรายได้
ค่ะ
เราก็จะได้ใส่เสื้อผ้ามือสองของพี่คนนั้นของพี่คนนี้ อะไรเงี้ย แต่พอโตมาปุ๊บ เรามีแรงหาให้ลูก เราให้ลูกได้ตลอด เพราะตอนนั้นตอนที่ ตอนที่ยังไม่ได้ทะเลาะกัน ลูกร้องไห้อยากได้ของเล่นแฟนผมจะไม่ ไม่ จะไม่ตามใจ แต่ผมบอกเอาเลยอยากได้อันไหนหยิบเอาเลยลูก เดี๋ยวพ่อจ่ายเอง เพราะว่าเรามีแรงหาให้ลูก
แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าไม่ว่าน้องจะเติบโตมายังไง
อืม
อาจจะมีความขาดยังไง แต่วันนี้น้องก็เติบโตเป็นผู้ชายที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ได้ไง
ครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นก็อย่ากังวลมากจนเกินไปบางทีการให้ลูกมากจนเกินไปจนล้นก็อาจจะเป็นข้อไม่ดีก็ได้
ครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างที่พี่บอกว่าถ้าเกิดน้องเป็นคนที่แบบพ่อแม่ให้ให้ให้ได้ทุกอย่างเลย วันนี้ก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงแบบที่น้องเป็นวันนี้ก็ได้
ค่ะ
ครับ
เหมือนกันค่ะเลี้ยงลูกอยากให้ได้ทุกอย่าง
อืม
รักลูกมาก แต่ในมุมนึงก็อาจจะเป็นมุมไม่ดีก็ได้นะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมองสองมุมไว้พี่ว่าแบบชีวิตเราจะได้พี่ว่ามันง่ายขึ้นเนาะ
อืม อืม
ครับ
บางที
ค่ะพี่ว่าการขาดบอกว่าเป็นปมแต่จริงๆพี่ว่ามันคือภูมิคุ้มกันการใช้ชีวิต ไม่งั้นน้องอาจจะไม่ใช่คนนักสู้ขนาดนี้ก็ได้
ครับ
หลายครั้งที่เวลาที่เราอยากได้อะไรแล้วหยิบใส่มือเขาจะเรียนรู้ความผิดหวังไม่เป็น ใช่ไหมคะ
ครับ
บางทีคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ให้น้องเต็มที่ทุกอย่างที่น้องมี ปมนั้นทำให้เราเป็นนักสู้ต่างหาก พี่ถึงได้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นบทเรียนเราแล้วแล้วแต่ว่าเราจะมองอะไรค่อนข้างห่วงเหมือนกันพอน้องรู้สึกว่าพอแม่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆเขาคราวนี้เขาอยากได้อะไรเราจะแบบประเคนหมด แต่พอตอนเขาโตขึ้นเราต้องยอมรับค่ะมนุษย์ทุกคนไม่ได้มีคนสมหวังอยู่ตลอดเวลาเราคงจะเรียนรู้ตรงนั้นละ
ครับ
หกเจ็ดปียังมีวันนี้ได้เลยพี่เชื่อว่าก่อนนั้นเนี่ยน้องไม่เคยคิดหรอกว่ามันจะมาถึงวันนี้ได้
ใช่ ใช่
แต่เมื่อถึงวันนั้นภูมิคุ้มกันเป็นสิ่งที่สำคัญ การแพ้เป็นเจ็บเป็นผิดหวังได้แค่สามอย่างเนี้ยเขาอยู่รอดทั้งชีวิตแหละ
ครับ
แต่ถ้าเขาไม่เคยผิดหวังกับอะไรเลย ไม่เคยลำบากกับอะไรเลยอันนั้นจะน่ากลัวมากว่าตอนที่เขาล้มแล้วเขาจะลุกเป็นหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ความรักไม่ใช่การประคับประคองทุกอย่าง
อืม
จนทำให้เขาไม่ได้รู้จักความเป็นจริงของชีวิตอะค่ะ นะ
ครับ
ค่ะหวังว่าในวันที่น้อง search หาว่าขอคำปรึกษาปัญหาชีวิต
<laughs>
จนกระทั่งทำให้เราได้มาเจอกัน
ค่ะ
วันนี้พี่ไม่รู้ว่าพี่จะช่วยทำให้เขากลับมาได้ไหมแต่ความตั้งใจเลยพี่อยากให้น้องสู้ไหวแม้ว่าคนคนนั้นจะมาหรือไม่มาก็ตาม
ครับ
นะ ให้พลังน้อง
ครับ
นะคะยินดีที่มีโอกาสได้เจอกัน
ครับ
ยินดีค่ะ
นะคะ นะ
สู้ๆนะเป็นกำลังใจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้
ครับ
นะคะนะแล้วก็ขอให้ลูกสองคนเป็นขวัญและกำลังใจให้คุณพ่อเป็นนักสู้แบบนี้ตลอดไป
ครับ
นะคะวันนี้เชื่อว่าหลายๆคนคงจะได้อะไรจากการที่น้องมานั่งคุยในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะบางคนอาจจะอยากเจอกันแบบนี้หรืออาจจะฟังในรูปแบบของพอดแคสต์นะคะตอนนี้เรามีอีกหนึ่งรายการพอดแคสต์ของเราคือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ด้วยนะคะก็สามารถจะเข้าไป search ได้ใน Apple Podcast หรือในแอป Podcast ที่มีอยู่ search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ค่ะ